สวัสดีทุกคน พี่เอกโค้ชพ่อโค้ชแม่ตอนนี้อยู่ที่สนามวินนิ่งแบดมินตันแอนด์บาสเกตบอลนะครับถนนบางแวก ติดกับคลองลัดมะยมนะครับพุทธมณฑลสายหนึ่ง ใครที่ไม่เคยมาคลองลัดมะยมนี่คือคนหนึ่งแหละที่ไม่เคยไปคุณเคยไปไหมคลองลัดมะยม วันนี้สนุกมากครับเป็นครั้งแรกสำหรับตีก๊วนที่สนามนี้นะครับเพราะว่าพี่เอกไม่ เคยมาตีก๊วนที่สนามนี้เมื่อวันพุธที่ผ่านมาที่ทำบล็อกให้ทุกคนได้เห็นกันก็คือการตีกับเพื่อนๆผู้ปกครองรุ่นพี่รุ่นเพื่อนรุ่นน้องนะครับ แล้วก็วันนี้เป็นครั้งที่สองเพราะฉะนั้นจะเป็น new member เฉพาะเมื่อวันพุธที่ผ่านมากับวันศุกร์นี้เท่านั้นนะหลังจากนั้นจะไม่ใช่ new ละ เราได้สร้างพลังกายพลังใจนะครับในการแข่งขันแล้วก็ ปรับเรื่องของสมองปรับเรื่องของโหมดในการเข้าหาผู้คนที่จำนวนมากๆในเวลาสั้นๆนะครับตั้งแต่แปดโมงจนถึงเที่ยงเนี่ยแปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง ประมาณสี่ชั่วโมงนะครับมันเป็นการฝึกสมองอย่างหนึ่งนะครับยิ่งเราทำงานเยอะๆนะครับเราจำเป็นต้องรีแลกซ์และการรีแลกซ์หรือการดูแลสมองอย่างหนึ่งที่ดีที่สุดก็คือการเล่นกีฬานะครับคำถามที่ทุกคน จะ ต้องไม่ลืมถามตัวเองคือคุณออกกำลังกายหรือเปล่า คุณออกกำลังกายเพียงพอกับงานที่คุณทำไหม งานคุณทำเยอะใช้สมองเยอะใช้พลังงานเยอะนะครับแต่คุณต้องจัดเวลาเพื่อออกกำลังกายด้วยทุกคนนะครับคุยกันขอบสนามโค้ชพ่อโค้ชแม่เดี๋ยวจะมีคอนเทนต์ดีๆให้ทุกคนได้ติดตามกันต่อต่อไปวันนี้ สนุกมากหลายสิ่งหลายอย่างที่รู้สึกว่าเออ ชีวิตเดิมๆที่สดชื่นเพราะการออกกำลังกายได้กลับคืนมาอีกแล้วอย่างเต็มรูปแบบนะครับก็เชียร์แล้วก็อยากให้ทุกคนได้ออกกำลังกายอย่างจริงจังจริงจังคือไม่ต้องเครียดนะ สนุกแล้วก็ได้ประโยชน์ นะครับมันส่งผลดีกับทุกๆเรื่องในชีวิตจริงๆสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับอย่าลืมเข้าไปติดตามเข้าไปคอมเมนต์ออกกำลังกายกันวันไหนเวลาไหนกันบ้างที่ไหนกันบ้างดีนะครับและจะรออ่านคอมเมนต์ของทุกคนเลยนะครับสโลแกนของเราคือ P A K Parent Coaching for Goal The Next Level เพื่อเป้าหมายของเราใน ระดับที่สูงขึ้นพัฒนาตัวเองตลอดเวลาทั้งตัวพ่อแม่เองทั้งลูกเองเป็นตัวอย่างที่ดีกับลูกของเราครับ Coaching for Goal The Next Level